นี่เรากำลังจะไปที่ กุฏิหลวงปู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีประชาชน ที่เลื่อมใสศรัทธาก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าตอนนี้จะได้กราบหลวงปู่ใกล้ๆหรือเปล่า เดี๋ยวผ่านก่อนครับ ซึ่งจะ ทีมงานจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ครับโอ้โหมาเจอคนดังคนแรกเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่
ดังยังได้
น่า
ช่างมาฉาก
จะเป็นบอสอ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
โอ้อันนี้แอดคนสำคัญคนดัง
ว่าดังหรอกครับ อู้นคนดังกำลังสิลงมา
อ๋อกำลังจะมาใช่ไหมนะ
คนดังคักๆเลยล่ะครับ
โอ้สวัสดีครับผม ใช่ครูลีไหมครับเนี่ย
แม่นค่ะ
โอ้โหดูหน้าก็จำได้เลยคนดัง
คนดังคนดังนั่งเทียนมา
สวัสดีครับหัวหน้าโอ้โหเกียร์5เครื่องเลยเหรอครับ ยังมีข้างล่างยังห้อยได้อีกนะเนี่ย โอ้โหสวัสดีครับคุณครูโอ้ประกบติด ประกบติดประธานเลยเหรอเนี่ย
เดินตามตูดผู้ใหญ่มาเหมือนกันเนี่ย
สวัสดีครับผม
ฝากช่องแม่ใหญ่ใหม่ด้วยนะคะแม่ใหญ่ใหม่ JO1 ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ โอ้ครับผมจะติดตาม
ฝากช่อง
อันนี้หนุ่มสุรินทร์เนาะ
หนุ่มสุรินทร์ครับผมจะติด
จ้ะ ฝากช่อง มาละสาวสกล Jo1 Official หน่อยนะคะ
โอ
ขอ้บคุณค่ะ
ครับหน้าตาอย่างนี้รับรอง
อุตส่าห์บินข้ามเขามาเนี่ย
FC พรึบภายในไม่กี่นาทีแน่ๆเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสาวน้อยสกลนคร มาแล้วมาแล้ว
โอ้ ตอนนี้รถใครมาเนาะเดี๋ยวรอดูก่อน ว่ารถใครมานะครับ
น้องอุ๋งอิงของเรามาแล้วพ่อบอสโจด้วยนะคะอาจารย์โจค่ะอาจารย์โจนะคะ
อาจารย์โจ
วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากๆเลย
เอาไม่ใส่เสื้อจบหลักสูตรมา
เกิดปัญหานิดหน่อย มาแบบฉุกละหุกค่ะ นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรสู้ต่อไป
เดี๋ยวรอดูนะครับว่ารถคันที่กำลังถอยมานี้ใคร มีใครมาสวัสดีครับผม
ดีครับ
ครับโอ้แต่ละคนแต่ละ สวัสดีครับ
อันนี้รถไฟรถปูบ่
ถ่ายได้เราถ่ายไว้เลย
อันนี้รถปูบ่
แบตปูเสือ ก็เลยนิ่ง
ใช่ใช่ใช่
ควรมีประมาณ2เครื่องนะคะ
นั่นแหละครับ
แบตหมดเร็วมากค่ะ
ไปดูรถ
ครับ เดี๋ยวมาดูโทษครับ เดี๋ยวมาเราดูว่า ผู้ที่มากับรถคันนี้คือใครเนาะหมายเลขทะเบียน ครับ แต่ละคนก็รอเก็บภาพ อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องต่างๆนะรวมทั้ง แอดประจำ วงประจำ เพจใหญ่ก็
ดูนะคะว่าเป็น
เตรียมที่จะบันทึกภาพ
นะคะ แล้วมาสองคันนะคะ
999
รถคันนี้มี
ตรงนั้นน่าจะเป็นของเกียรตินนท์นะครับลพบุรี ครับเก่า ครับ
นี่เป็นหมู่ที่อาจารย์
นี่น่าจะเป็นของบอส เดี๋ยวต้องดู ตอนลงมาอีกทีหนึ่ง <laughs> โอ้โน่นทางโน้นก็ใช่หมดเลยครับ ทีม YouTube จาก J1 Official นะครับ แต่ละท่านก็มาเตรียมเก็บภาพ ความ ประทับใจในวันนี้นะครับ
มาจากหลากหลายที่
มาจากหลายที่
ทุกคนมาด้วยใจนะคะ ไม่ได้กลัวแดดนะคะ
มาด้วยใจ
ไม่กลัวกลัวดำด้วย
ไม่กลัวดำด้วย
วันนี้เรามากันทั้งทีมงานนะคะ เรามาประชาสัมพันธ์ เรามาโปรโมทให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเย็น
โอ้ยช่องนี้นี่แป๊บเดียวผู้ติดตาม
เยอะ
เยอะมากแล้วก็ผ่านเกณฑ์การ
1 ปีนะคะสำหรับการทำช่อง YouTube นะคะ ช่องคุณ JO1 Official นะคะ แต่ก็ทำด้วยใจรักนะคะ แม้ว่าจะมีปัญหาทำให้น้ำตาตกในนะคะ
ครับรู้สึกว่าทาง
ดูนะคะพี่น้องเบิ่งแง่งเล่าในเด้อเรื่องนี้เรื่องที่เราคือฟังความรู้สึกนะคะ เสื้อผ้านี้ก็บ่ได้ซื้อมา
อ๋อเสียนนท์ลงมาแล้วครับ ว่าอยู่ว่าคันนี้ต้องเป็นของเสียนนท์ นี่ครับ <laughs> อ๋อไม่ญาติอยู่นี่ต้องมี
ยูทูบไหมครับตัวจริงขนาดนี้นะครับ
<laughs> ขอโทษครับ นี่
มาแล้วไอ้ปีเดียว
โอ้รู้สึกว่าคันนี้ยังไม่ลงมาครับ แต่ละคนก็จับจ้องอยู่ครับ แต่เดี๋ยวมาดูคนดังท่านนี้ก่อน
น้องอ่างเปามาแน่นอน
โอ้หนุ่มวัดศิวดลนะครับพระเอกรูปหล่อ
อากาศดีนะคะ
ครับผม ครับน้องอังเปานะครับ นี่ก็เป็นวิทยากรอีกท่านหนึ่งด้วยนะครับผู้ประสบความสำเร็จในการทำช่อง สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ยคุณน้องทำอย่างนี้นะ
ขอโทษครับขออนุญาตจับมือคนดังหน่อยครับผมโอ้ยขอบคุณครับผมไปเอกไป
แสดงว่ามากกันตาเศร้าแล้ว
เรามาหอด
เขาไม่ไปได้ก็เลยต้องรอ
เขาจะมาเขามาอะไร
เขาได้ด้วยล่ะนี่เขาตรงนี้
วัดมาเอารถใหญ่
เอารถมาแต่ว่าจอดที่
ที่
แม่น
ครับได้มากได้มากครับเดี๋ยวจะเป็นเพื่อนกันไปเลยครับ
ปล่อยเร็วๆนี้ใช่ไหมแต่จะเป็นแบบไหนไม่บอก
แต่ว่าแรกๆอะว่าได้ตั้งใจว่าปล่อยเด้เพราะว่าทำให้แค่ในการโชว์ฤดูกาลนี้ แต่ลองเบิ่งว่า
ลองเบิ่งว่าสิเป็นจังได
อาจสิปล่อยคือว่าก็ได้
ปล่อยปล่อยปล่อยมา
ปล่อยแต่ดนตรีมวนแห้ง
มวน
การซ้อมก็รู้
น้องก้อยโทรมา
ก้อยก้อยกับบ้านมา
โอ้โหครับนี่แต่ละคนเดี๋ยวคนดังเลยครับ
โอ้โหพระเอกวัดศิวดล
โอ้โหสวีดัสสวัสดี
ครับมือนี้ครับใครอ่องป้อง
โอ้หุ่นดีก็
ใครอ่องป้องแล้ว
ผู้อ่องป้อง
เพราะใครยังไหนไปรักไก่มันกิน
โอ้
มือแรงครับอย่าลืมนะ18 นาฬิกานี้สาวน้อยเดอะซีรีส์
EP
EP ที่2
EP ที่2
งัวเมียไข่สีแดงอุงอิงหายเป็นแบบไหน
แม่ใคร
18 นาฬิกานี้ครับขอไปเบิ่งทั้งช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ฝากคุ้มปิดพี่น้องนะครับ109 บาทนะครับมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นรอบสุดท้ายครับแล้วก็บ่มีแล้วแล้วก็เตรียมตัวเปิดฤดูกาลแล้วนะครับ109 บาททักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ
วันที่
31 129 บาท สาวน้อยลำเพลินโชว์
โอ้โห
เกี่ยวข้องรุดมือ
โอ้โหตัวจะมาไม่เองเหรอบอก
จะมาเองโต๊ะไกลกันเป็นแถวแล้วกัน
6 นาฬิกาแต่เรานัดมารวมตัวกันคือคัดที่เขาบ่าย 3ได้สิครับมาพร้อมกัน
ถ้าวันที่ 24 ไปได้ยังไง
แล้วญาติเจ้าวันนี้คลิปเราเลยนัดมาบ่าย 3
วันที่ 24 มีอะไรที่
เสียใจด้วย6 โอ้โห
โอ้พลาดแล้วพลาดแล้ว
เขาฝากพี่น้องกี่วันแล้วเนี่ยนี่ช่องนี้ครับนี่ ครับ ต่อหนุ่มทะเบียน
รอทางนี้เดี๋ยวเพิ่นกระหมุนมา
แจ็คที่ไทยคนนั้นก็ยิ้วเข่าละล่ะ
ยอดพี่น้องกี่วันทั้งนี้ทั้งนี้ครับทั้งนี้
น้าจอยเกลวัน
ชัดเจนครับชัดเจนเอา
ครับ ไทย
น้าจอยเกลวัน
ครับผม
Official
ครับผมอันนี้ไทยสุรินทร์สัญจร J1 Official ครับผม
จอย
ฝากด้วยนะครับ
น้าจอยนี่
แม่ใหญ่ใหม่ค่ะ JO1 Official
เมย์ใหญ่ไหม
แม่นแม่ใหญ่ใหม่ค่ะ
JO1
ค่ะ
Official ครับ
ค่ะฝากด้วยค่ะ
พรพารวยค่ะ
พรพารวยบ่ไป JO2 น้ำเพิ่นบ่ครับนี่
JO1 Official ค่ะ
ครับคิวนำทวงคิวท้อง
สวัสดีค่ะ สาวสกล JO1 Official ค่ะ
ครับ เห็นว่าเพิ่นให้เป็นประธานแม่จังไดหนึ่งสองสามสี่กล้องเนี่ย
มันต้องสมตำศักดิ์ศรีตำแหน่งตัวเข้าเฮ็ดให้คน คือซื้อที่จริงบ่มีรับประทานนี่ยังดอก
ประธานรุ่น JO1 นะครับป้ากล่องซีโต